ไปคุณศักดาจากอุดรธานีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะพี่ศักดา
ครับสวัสดีครับ คือ
ค่ะบอกว่าแม่เสียชีวิตยกที่ดินให้วัดด้วยปากเปล่าแต่มีการเรียกเก็บภาษีอันนี้คำถามพี่ศักดาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืมยกที่ให้วัดด้วยปากเปล่าแต่ดันมีการเรียกเก็บภาษีค่ะพี่หนอม
ใครอ๋อแน่นอนยังยังเป็นชื่อของคนยกแล้วใครเป็นคนยกอ่ะ
อืม
แม่ผมครับ
แม่ยังอยู่ไหม
เสียชีวิตแล้วครับประมาณสามสิบปีแล้วครับ
แม่เสียชีวิตมาสามสิบปีแล้วแล้วก็ที่ดินที่ยกให้เนี่ยเป็นของวัดไปหรือยังครับ
อ๋อสามสิบปี
ก็เป็นของวัดวัดก็สร้างเป็นบริเวณของวัดแต่ก็ไม่มีการโอนเป็นยังยังเป็นชื่อของแม่ผมอยู่
อ๋อ
ยังเป็นชื่อของคนตายอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้ต้องให้ท่านเจ้าวาดเสียภาษีให้แล้วละมั้งเนี่ย
อืม
ก็ไม่ ก็ผมก็บอกว่าอย่างนั้นแหละครับคุณส่งหมายเนี่ยไปให้ทางวัดนะครับ
เออ
เพราะว่าแม่ผมเนี่ยเสียชีวิตนานแล้ว
อืม
อื
ครับ
แต่เขาก็ไม่ส่งไปเขาก็ยังส่งมาหาผมทุกปีครับ
ม อบตใช่ไหมอบต
ส่งมาหานางไข่แม่ผมชื่อไข่
เดี๋ยวนะอบตเขาประเมินภาษีมาใช่ไหม
ครับ ครับ
เอ
อื
ออาจารย์เอาไงดีอะเคสเนี้
มค่ะ
ครับ
ยครับ
อุทิศให้วัดไปแล้ว
เอ่อ คือยังไงก็ต้องโต้แย้งพี่ถนอมเพราะเขาเรียกว่าเขาเรียกอุทธรณ์ภาษีครับ ต้อง
ครับ
ค่ะ
ต้องอุทธรณ์ไปแล้วก็จริงๆเอ่อตัวท่านเองเนี่ยก็ต้องจัดการมรดกนะเพื่อที่จะทำการโอนให้เป็นของวัดซะ นะครับ
อืม
อ่ามีมียังมีโฉนดยังมีอะไรอยู่กับคุณอยู่ที่เราใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่กับผมครับคือโฉนดนี่ผมไม่เห็นตั้งแต่แม่เสียชีวิตแล้วครับเสียชีวิตไปสามสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
ที่ดิน
อืม
ได้
กี่ไร่อะพี่ที่ดินกี่ไร่
ประมาณสามไร่นี่แหละครับ
ครับ
สามไร่เป็นของวัดอะไรตรงนั้น
และทางวัดก็ไปซื้อเพิ่มอีก
วัดอะไร
วัดศรีคูณเมืองอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
สี
ครับ
วัดศรีคุณเมืองอำเภอเมืองอุดร
อืม
สงสัยพี่ถนอมจะงั้นตั้งหลักที่อัยการก่อนได้ไหมถ้างั้นแกหาเอกสารไม่ได้เลย
นะคะ อืม ค่ะ
ใช
ให้ตั้งหลั่กที่อัยการแต่ว่าตัวอุทธรณ์ภาษีเนี่ย
ให้อาการ
ต้องรีบทำหนังสือนะคุณพี่รีบทำหนังสือไปก่อนเมื่อได้หมายเรียกเนี่ยว่าเมื่อได้หมายเรียกเนี่ยว่าเลยว่าเราเนี่ยได้เป็นที่ดินของคุณแม่แล้วก็เราเป็นแค่ทายาทเราไม่ได้
ครับ
ค่ะ
รับมรดกเลยเพราะว่าที่ดินเนี่ยคุณแม่ยกให้วัดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวตัวเราเองเนี่ยไปยื่นคำร้องที่อัยการเพื่อขอให้เชิญวัดเชิญอบตมาเจรจาดีกว่าแล้วก็เอาเอกสาร
อืม ค่ะ
อืม
มาดูนะจะได้รู้กันว่าไม่ต้องมาที่เราแล้วนะครับต้องจัดการตรงนี้ก่อนนะครับครับผม
ครับ พี่ศักดาพี่
ค่ะ
ครับ
ตอนที่แม่เสียเนี่ยได้รับมรดกอะไรมาจากแม่บ้างไหม
ไม่มีครับ
โอเคโอเคถ้าไม่มีก็ดีคืออย่างนี้
อืม
เอาพูดง่ายๆให้สบายใจก่อนเนาะก็คือว่าถ้าไม่รับทรัพย์ใดๆจากผู้ตายมาทายาทก็ไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้ในภาระภาษีนั้นๆถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ทีนี้พอที่ดินแปลงนี้มันเป็นของวัดไปแล้วทีนี้ถ้าบอกว่าเป็นเป็นชื่อของคนตายคนตายไม่ยอมเสียภาษีโอเคตายไปแล้วครับจะจะไปให้แกมาเสียภาษีได้ที่ไหนเราทีนี้จะยึดที่ดินแปลงนี้อ้าวก็เป็นวัดไปแล้วอ่ะจะยึดไป
อืม อืม
ครับ
ขายใครอีกอ่ะ
นั่นสิคะ
ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับอาจารย์ว่าการยกอุทิศที่ดินแม้โดยวาจาให้กับรัฐให้กับสาธารณะเนี่ยนะครับแค่เพียงวาจามันก็ชอบด้วยกฎหมายอาจจะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ตีความตรงนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ อ่ามันได้อยู่แล้วครับพี่ถนอมเราเราต่อเราได้อยู่แล้ว แต่ว่าในชื่อที่ดินจะเป็นโฉนดอยู่เราชื่อของคุณแม่เขาก็แจ้งไปที่ทายาทมันก็ติดพันอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไป
ครับ
อืม
จัดการมรดกโอนให้วัดไว้ถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็จะสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับใช่
ไอเราสู้ได้อยู่แล้วพี่ถนอมเราสู้ได้อยู่แล้วว่า
สู้ได้สู้ได้โอเค
อุทิศได้เป็นของหลวงแล้วเนี่ยแม้ไม่มีหลักฐานนี่ก็ถือว่าอุทิศแล้วจบแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเราสู้ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาครับ
พี่ศักดา
ครับ
พี่ศักดาจดเบอร์อัยการจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยให้ท่านอัยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่อุดรเนี่ย ประสานงานกันแล้วก็เชิญทั้งวัดเชิญทั้งอบตนะแล้วก็แนะนำให้ไปทำยังไงที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นทางออกที่ได้สบายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงพี่ศักดา
อืมจะได้สบายใจนะคะ
นะพี่จดเบอร์โทรศัพท์ไปไปก่อนครับ
จดเบอร์นะคะ พร้อมนะคะพี่
ครับ ครับพร้อมครับ
ค่ะ ศูนย์สี่สอง
ครับ
สองสองสี่
ครับ
สองสี่สาม
สองสองสี่ สองสี่สามครับ
ค่ะ
ครับ พี่ศักดาเดี๋ยว
ครับ
วันพรุ่งนี้วันพฤหัสเอาสักวันศุกร์นะพี่นะหรือว่าเดี๋ยวข้ามไปวันอังคารหน้าก็ได้นะไม่ต้องเร่งรีบให้เวลานิดหนึ่งเพราะหลังจากเปิดราชการมานี่กำลังวุ่นวายแน่นอนอะ
อืม ค่ะ
งานเยอะนะครับเอาพี่ไปสักวันอังคารสัปดาห์หน้านะวันอังคารสัปดาห์หน้า นะครับพี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวท่านอาจารย์ณรงค์เสียสารท่านเป็นอัยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและท่านจะประสานงานให้ด้วย นะครับจะได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันจะได้จบปัญหานี้นะ
ครับ
นะคะ
ครับครับ
โอเคครับนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ